อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาหายมานาคือเก่าครับ วันนี้ก็จะมา ทดลองทำเชื้อเห็ดเฟือง เห็ดฟางบ้านเราเนี่ยแหละ เอาไปกินนะ เอาไว้กิน อยู่นา นี่กระมัง นี่เห็ด นะ เราก็จะมาทำ หัวเชื้อ ที่เราจะเพาะใส่ ใส่กองเฟือง กองเฟืองมันมีหลายเนาะ เราก็จะมาทำเอายัดเอาไว้พอได้เก็บกินนะเห็ดเฟือง นี่ครับ ก็ไปซื้อ เชื้อเห็ดเฟืองมาก่อน เราก็แกะนะ แกะก่อน มันก็มีเชื้อเห็ดเฟือง ก็นะก็มีแป้งข้าวเจ้านะ อันนี้ก็ ขี้ควายเป็นฝุ่นนะเออมาผสมนะเราก็มาดูมาทำกันนะ ลองดู เผื่อไว้ได้กินครับ นะ อยู่นามาหายมานาก็ได้กินเนี่ยเราก็มาแกะมันก่อนเลยโอ้ เชื้อเห็ดเฟืองนี่แบบ ใยมันมีใยแล้วนะเนี่ยเชื้อเขาดีเหมือนกันนะเราแกะเงี้ย แกะเลย โอ้เป็นใยเลย เชื้อเขาเดินดีนะ แล้วก็มายี ยีให้มันแตกกัน แตกออกจากกันครับ ยีใส่กระมังมาเลย ทำเอาไว้พอได้กินนะ ยัดเอาไว้มันก็ตามกองเฟือง เฟืองมันหลายครับ ควายกินบ่ทัน มันโดนฝน มันมีเกิดอยู่แล้วครับที่ว่ามันเกิดโดยธรรมชาติของมันที่ยังไม่ทำอะไร เราก็เลยเอ๊ะ เห็นกองเฟืองมันหลายเราก็เอามาทำ ยัดเพิ่ม ใส่ความเอาเชื้อเห็ดเข้ามาใส่อีก มันก็จะได้ มีได้เก็บกิน ได้เกิดไวๆหน่อยนะแล้วก็มายีครับ ยีออกเลย ยีมันแตกกันครับ เฮ้ยบรรยากาศ ครึ้มครับบรรยากาศดี อยู่นา อากาศเย็นสบายนะ อืม ดีเลยครับ ลองทำดูว่ามันจะ เกิดขึ้นมาให้เราหลายๆอยู่จาก โอ้มีเปลือกด้วย <laughs> เปลือกขนมนะ นะครับ กินเห็ดอื่นมันเบื่อแล้วครับ ก็เลยมาทำเห็ดฟางกินเห็ดเฟืองนะ โอ้ เดี๋ยวเราก็ต้องมาผสมครับ นะ ผสมกับไอ เชื้อเห็ดเฟือง ใส่ลงไป แป้งข้าวเจ้า ดีเลยครับ โอเคนะครับ เราจะทดลองทำไปเรื่อยนะโอเค ได้ผลยังไงเราก็จะมาบอกกันครับนะโอเคครับคือเก่าครับ